สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
นำให้ชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ รถก็ประหยัดค่ะ ราคาก็ประหยัดนะคะ แถมจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะ จะสดจะผ่อนสามารถเป็นเจ้าของรถกันได้นะคะ กับรถ Nissan Almera ปี สองพันสิบสาม ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ รถสภาพใหม่นะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันค่ะทุกท่าน เบนซินนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เบนซินค่ะ เป็นอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ สามารถออกรถศูนย์บาทได้นะคะ โดยที่ผ่อนเดือนละประมาณ สองพันหกร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทและทางเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ หรือต้องการตัดสดไปเลยก็ได้ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เกียร์ออโต้ พวงมาลัย เอส อาร์ เอส มีแอร์แบ็กนะคะ มีปุ่มสตาร์ท รถอยู่แถวราชพฤกษ์ซอย หก BTS บางหว้าค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงค่ะ ในวันนี้ jk ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ